เอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับและในวันนี้นะเราอยู่ในเกม GTA Morgan City นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นกิจกรรมนะครับหรือว่าเป็นอีเวนต์ใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับนั่นก็คืออีเวนต์ Morgan Slayer นะครับก็หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม ซึ่งเป็นอนิเมะหรือว่าเป็นการ์ตูนที่ใครหลายๆคนน่าจะเคยดูนะครับหรือว่าเคยเห็นผ่านหูผ่านตามานะครับซึ่งตัวผมเองนะครับไม่ได้ดูนะครับไม่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูอนิเมะอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าพอเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาลองเล่นอีเวนต์นี้กันนะครับก่อนจะไปรับชมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยเนาะคือถ้าใครเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยกิจกรรมมันมาหลายวันแล้วนะซึ่งผมก็น่าจะเพิ่งได้ลงนะเพราะว่าเน็ตไม่ดีจริงนะครับทุกคนแล้วไม่ได้เล่นเลยนะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนท่านผู้ชมเล่นกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยให้เรา GPS มาแล้วก็ให้เราเลือกมาที่ Event นะครับสีเหลืองๆเนี่ยนะครับเห็นไหม Event นะครับกดเลือกไปได้เลยนะครับซึ่งจะมีMorgan Slayer อยู่ก็จะมีเนี่ยสีเหลืองๆเต็มเลยนะครับก็ให้เราเลือกมาที่จุดเข้ากิจกรรมก่อนนะครับ กดเลือกปุ๊บนะครับก็จะมีนี่จุดเข้ากิจกรรมขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณนี้สำหรับบน map นะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เอาละนะครับก็วิ่งไปที่ประตูของบ้านหลังนี้นะครับเพื่อเข้ากิจกรรมนะฮะวิ่งไปเลยฟึบเราไปกันไวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอ้ดูเขาได้เอฟเฟกต์อะไรมาน่ะ สวยมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องอธิบายก่อนว่ามันจะมีทั้งฝั่งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเป็น NPC ยืนอยู่ซึ่ง ฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะครับก็เนี่ยหน่วยพิฆาตนะครับแล้วก็สามารถกด N นะครับเพื่อใส่ skin ได้นี่นะครับเห็นไหมแล้วก็กลายเป็นไอตัวผมเหลืองๆนี้นะครับถ้าเหมือนในการ์ตูนก็จะเป็นไอเซนิสึป่ะ คือพอจะรู้จักตัวละครบ้างแต่ว่าไม่ได้ดูนะอันที่2นะครับก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะ สำหรับใครที่อยากจะใส่ skin ตัวไหนก็ได้หมดหรือว่าจะใส่เป็น skin ตัวเองก็ได้นะฮะ โอเค ผมจะใส่ตัวนี้แล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายอสูรนั่นเองนะคือมีหน่วยพิฆาตเสร็จก็ต้องมีเป็นฝ่ายของอสูรนะครับฝ่ายอสูรก็นี่เลยนะครับลองใส่ skin ให้ดูก่อนนะครับก็จะเป็น นี่นะครับหัวชมพูนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นฝ่ายหน่วยพิฆาตอสูรก่อนแล้วกันนะครับนี่อันแรกเนี่ยนะครับจะเลือกเป็นตัว skin นี้นะครับคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกเนี่ยก็จะเป็น หน่วยพิฆาตอสูรนะครับก็คือคลิปนี้แหละจะเป็นหน่วยพิฆาตอสูรเล่นหน่วยพิฆาตอสูรให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับซึ่งส่วนคลิปหน้านะครับผมก็จะมาเป็นอสูรให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็คือต้องไปไล่ฆ่าหน่วยพิฆาตอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็พอเราเข้ามาแล้วเลือกฝ่ายได้แล้วนะครับเราก็มานี่เลยครับวิ่งมาที่ประตูตรงนี้เลยนะครับมันจะเป็น ลูกศรสีขาวๆนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไป มันก็จะ warp มาในเมืองนี้นะครับซึ่งในนี้นะครับก็จะมีจุดแลก item หรือว่าแลกของเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน ดูอย่างอันนี้นะฮะจุดแรกดาบวาลี 2.0 นะก็จะเป็นโหเอฟเฟกต์น้ำแบบเท่ๆเลยนะครับในคลิปแรกก็ขออนุญาต รีวิวในส่วนของตรงนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็นี่เอฟเฟกต์เห็นปะ ก็เหมือนว่านะครับเหมือนว่าเราสามารถกดปุ่ม N นะครับเพื่อดูของรางวัลได้นี่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูตัวละครที่มันแบบ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อยู่ ตัวนี้แล้วกันนะ กดปุ่ม N นะครับแล้วก็ลองดูทีละอันเลยแล้วกันนะผ้าคลุมโทมิโอกะ ลองแสดงตัวอย่างดูครับคลิกไปแล้วเนี่ยมันสามารถแสดงตัวอย่างกับแลกได้นะลองกดแสดงตัวอย่างดูก่อนนี่นะครับโอ้เท่มากเลยนะครับทุกคนเป็นผ้าคลุมนะครับอันนี้หมวกของ อากาเนะสึกะ ลองดูครับจะเป็นหมวกประมาณนี้เลยนะครับก็น่าจะเอามาจากอนิเมะเลยเนาะอันนี้เป็นหน้ากากโอ้ หน้ากาก เป็นหมูป่า <laughs> ใช่ไหม เฮ้ยมีนกด้วย โอ้ยเยสโคตรเท่ทุกคนนกนี้เท่มากเนี่ยให้ดูอีกทีนึง มันมีปีกขยับได้ด้วยอ่ะงูที่คอของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โรจิมารุหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูของที่ต้องใช้แลกกันบ้างนะครับทุกคนเมื่อดู skin เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูของที่ใช้แลกกันบ้างสมมุตินะครับเลือกอันแรกแล้วกันนะครับแล้วก็กดแลกดู นี่นะครับก็ต้องใช้เศษซากความฝันนะครับ5อัน เหล็กน้ำพี4อัน ดอกฮิกังสีน้ำเงินนะครับมนศูนย์นะครับก็จะมีของประมาณนี้นะครับซึ่งของพวกนี้หาได้จากไหนก็หาได้จากการที่เราแบบไปเลือกฝ่ายแล้วก็ไปเล่น กิจกรรมนะครับก็จะได้ไอเทมมานะแล้วก็นี่ต้องใช้ cash ด้วยนะบางชิ้นต้องใช้ cash นะครับไม่มั่นใจว่ามีใช้เงินบ้างหรือเปล่า ลองดูก่อนนะ อันนี้ใช้ cash นี่อันนี้ใช้เงินนะครับแต่ว่าต้องเก็บของเยอะนะครับอันไหนที่ใช้เงินแลกเนี่ยมันก็จะต้องเก็บของเยอะนะครับก็คือเป็นของสายฟรีนั่นแหละโอเคถ้าใครชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนเนี่ยก็มาเล็งเอาแล้วกันนะว่าจะฟาร์มเพื่ออันไหนนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนมันมี NPC หลายตัวนะก็คือสามารถไปกดดูได้หลายอันนะครับ เอาละเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ มันจะมีประตูทั้งหมด4อันใช่ไหมท่านผู้ชมไม่ต้องลังเลนะครับ2อันแรกเนี่ยก็จะเป็นของหน่วยพิฆาตอสูรนะครับส่วนใน2อันหลังเนี่ยก็จะเป็นของหน่วยอสูรนะซึ่งเอาไว้คลิปหลังนะครับ คลิปนี้เรามาเป็นหน่วยอสูรกันก่อนนะครับไม่ใช่หน่วยอสูรหน่วยพิฆาต โอเคหน่วยพิฆาตเข้าไปเลยครับประตูแรก แล้วก็จะมาสู่ รถไฟนะครับสายนี้ก็จะต้องมาฆ่าอสูรนะครับนี่เห็นอสูรไหมอุ้ยต่อยกูแล้ว <laughs> ต่อยเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมต่อยเลย หมัดเมา เหมือนเอเลี่ยนเลยนะครับ <laughs> ต่อยต่อยซ้าย ตายเปล่า ยังไม่ตายว่ะอึดว่ะโคตรอึด ฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายซ้ายฮุกขวา ซ้ายซ้ายขวาโอเคตายยังเนี่ยเฮ้ยไม่ตายด้วย โอ้พี่ก็อึดเกิน <laughs> ตายให้ผมเถอะเลือดพี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เรียบร้อยได้รับเศษซากความฝันนะครับผม ประตูแรกนะครับจะได้เศษซากความฝันนะครับโอเคมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ แมปแต่งมาสวยมากนะครับอันนี้ชื่นชมเลยนะครับแบบอีเวนท์ที่เข้ามานี่คือคุณภาพของนั้นเลยโอเคได้รับเศษซากความฝันนะครับอาจจะฟาร์มยากหน่อยนะสำหรับส่วนนี้เนี่ยเพราะว่ามันต้องยืนต่อยเนี่ยเหมือนพี่คนเนี้ย ปะเขาต้องมาต่อยนะครับ <laughs> ไอ้นั่นต่อยคนละโอเคนะครับสำหรับภารกิจแรกนะครับก็เก็บ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูความดุของอสูรเนี่ย ต่อยฝากไว้หมัดนึงแล้วไปแล้วจ้า <laughs> อ๋อแล้วก็กระเป๋าที่เราเอาไว้เก็บของที่ได้จากการฟาร์มเนี่ยก็กดปุ่ม H นะครับแล้วก็เลือกไปที่กระเป๋าเก็บของท่านผู้ชมจะเห็นสีเหลืองๆนะครับอีเวนต์กระเป๋าเก็บ ดาบพิฆาตอสูรนะครับกดเลือกไปเลยนะครับนี่เราได้เศษซากความฝันมาแล้ว2อันนะฮะต่อไปก็คือประตูที่2ของหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ เข้าไปเลย เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมาสู่เมืองตรงนี้นะครับ เราน่าจะต้องวิ่งมาที่จุดนี้หรือเปล่า นี่เลยนะครับรถลากจูงนะ ก็คือเราน่าจะต้องมาเข็นรถคันนี้นะครับกดปุ่ม N เพื่อลากนี่ไง กดปุ่ม N แล้วก็ทำไงต่อ อ๋อนี่ไงเดินได้แล้วนะครับเหมือนเราต้อง ขนของไปส่งนะครับอุ้ยล้อมันหมุนด้วยท่านผู้ชมดูดิเห็นปะล้อหมุนด้วยโอเคก็เฟี้ยวเหมือนเราจะต้องมากดปุ่ม N แล้วก็วิ่งไปส่งที่จุด ที่มันเป็นธงอะประมาณ1กิโลนะครับก็ค่อนข้างไกลเลยนะไม่ค่อนข้างหรอกไกลเลยแหละ ถึงแล้ว ฮึบ ฮึบ ลุ้นมาก <laughs> โคตรลุ้นโอเคผมมาถึงแล้วครับทุกคนฟืบเรียบร้อยกดปุ่ม N นะครับชึบโอเคเราได้รับเหล็กน้ำพีจำนวนหนึ่งนะครับอ๋อเราได้เหล็กน้ำพีมานะครับทุกคน เหนื่อยเลยนะครับผมกว่าจะได้เหล็กน้ำพีมาอันหนึ่งนะ แต่มันไม่มีทางกลับให้เราเลยแบบกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวาร์ปไปที่นู่นไม่มีเลยเหรอ <laughs> ถามจริงแล้วต้องวิ่งกลับอีกแล้วเนี่ยโอ้โหไกลไกลแล้วก็ต้องวิ่งกลับด้วย อาจจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ได้นะอาจจะมีแบบประตูอะไรเงี้ย <laughs> ไม่มีแล้วแหละพี่ไม่ต้องวิ่งกลับนะครับ <laughs> สำหรับการเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะครับก็จะมี2 quest ทำ quest แรกก็คือที่ผมไปต่อยกับอสูรไปฆ่าอสูรนะครับ ส่วนอีก quest หนึ่งเนี่ยก็คือ quest นี้นั่นเองนะครับให้เราวิ่งนะครับวิ่งแบบพี่ตูนเลย นะวิ่งไปตามทางนะครับเพื่อได้เหล็กน้ำพีมานะครับก็ ต้องใช้ความขยันพอสมควรนะความอดทนนิดนึงต้องวิ่งไกลนิดหน่อยก็ขออนุญาตวิ่งเร็วนะครับแต่ไม่ใช้คำสั่งแอดมินด้วยนะคือผมไม่ได้เป็นแอดมินไง ทุกคน โอ้โห <laughs> เหนื่อยทั้งในเกมทั้งชีวิตจริง นะ เมื่อกี้วิ่งไวด้วยเป็นไง มันไม่ใช่แบบคำสั่งแอดมินมันไม่ใช่นะ แหมมาแล้วมีเล่นคลิปนะครับ <laughs> วิ่งเองสดๆกับมือนี่แหละนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมา รับ quest อีกรอบหนึ่งก็คือเนี่ยมากด รถลากจูงเนี่ยพอเรากดปุ๊บนะครับเราก็ได้รถเข็นมาแล้วเราก็นั่นแหละลากไปเลยนะครับมันไม่ใช่รถเข็นแล้วเขาเรียกว่า ก็เป็นรถลากจูงนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาใต้เรียกว่าอะไรภาษาใต้เวลาคำนะครับผมรถแบบนี้นะครับที่เอาไว้เข็นเนี่ยเขาเรียกว่ารถลุนนะครับ รถลุนนะครับลุนภาษาใต้ก็คือการเข็นนะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราก็ออกจากประตูเลยนะครับเพื่อกลับไปที่หน้านี้นะครับหน้าร่วมกิจกรรมนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับพี่เซนิสึเนี่ยก็ขออนุญาตนะครับน้องๆ <laughs> ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับEP 1นะครับหรือว่า part ที่1นะครับในการมาเล่นกิจกรรม Morgan Slayer นะครับไม่ยากนะครับทุกคนก็ลองมาฟาร์มแล้วก็ลองไปแลกของรางวัลกันดูนะครับใครอยากได้อะไรกันบ้างนะคอมเมนต์บอกมาได้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่คลิปหน้าจะมาเป็นหน่วยอสูรให้ดูนะครับเขาเรียกว่าหน่วยอสูรเหรอวะเขาเรียกว่าเป็นอสูรนั่นแหละจะเป็นมาเป็นอสูรแล้วก็ไปปราบหน่วยพิฆาตให้ดูนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ